ผมเดินทางมาบางกะม่านะครับ จังหวัดราชบุรี เส้นทางยอมรับว่าอาจจะยากหน่อยสำหรับรถที่ไม่ได้เป็น 4 wheel นะครับ แต่ว่าตลอดเส้นทางธรรมชาติสวยงามมาก เราขึ้นมานอนกันบนเขาเลยนะครับสำหรับวันนี้ บ้านโอเคเลย เป็นบ้านไม้ไผ่นะครับ ที่เรามาพักก็ชื่อบ้านไม้ไผ่ บรรยากาศดีมาก อากาศดีมาก ห้องน้ำก็โอเค ไม่ได้แย่ ชิลสุดๆครับวันนี้ และที่พักอ่ะเขามีอาหารเย็นและอาหารเช้านะครับ
คือวันนี้มันอาจจะเป็น feel ที่แปลกใหม่หน่อยนะครับ ผมมาเที่ยวบางกะม่า อยู่ที่ราชบุรี ดูเหมือนอยู่แบบเชียงใหม่แต่จริงๆใกล้มาก และอันเนี้ยเป็นมื้อเย็นนี่แล้วเดี๋ยวจะมากินให้ดูทีละอย่างพริกมะขามแม่ผมมาทำมา แม่ผมทำกับข้าวอร่อย นี่ โบ๊ะเข้าไปพอผักเอามา standby รอ เติมชุดแต่งเข้าไปส่วนเติมเต็มของชีวิต น้ำพริกมะขามแม่ผมอะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ในชีวิตผมอยู่แล้วอะยังไงก็อร่อย อันนี้เป็นคั่วกลิ้งในชุดนะไงก็ต้องเจอข้าวนะพวกนี้ รสชาติดีกว่าที่ผมคาดหวังว่าจะขึ้นมาอยู่บนที่ห่างไกลแบบนี้ อร่อยเลย อันนี้เป็นแกงหน่อไม้ใส่ไก่ โอเคอ่ะเขามีการปรุงรสแบบเฉพาะเจาะจงอ่ะผมไม่รู้เรียกว่าแกงอะไรด้วยซ้ำแต่มันมีหน่อไม้และไก่เขามีต้มยำปลาทูด้วยชุดผักน้ำพริกเครื่องแต่งเพียบเลย
เช้าวันหนึ่งที่บางกะม่านะครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 6:30 อากาศดีมากบริสุทธิ์ อุณหภูมิน่าจะประมาณไม่ถึง 20 องศา ตอนเช้าก็จะมีกาแฟดริปอะครับข้าวต้มตอนเช้านะครับ เครื่องแน่นอึบเลยแต่อาหารเช้าเนี่ยรวมในค่าที่พัก เครื่องนี่แน่นจริงๆ มีกุ้งแห้ง มีเห็ด มีไก่ มีอะไร เห็นอย่างเงี้ยดูเหมือนไม่ร้อนนะ รีบกินเข้าไปนี่เหงือกละลายนะ ร้อนครับ ดีเลย รสชาติข้าวต้มของที่พักแบบสไตล์ adventure
มีความสุขมาก ค่าบ้านอ่ะแค่1,200อะไรเงี้ย บางกะม่าราชบุรีขาขึ้นเนี่ยรถอ่ะถ้าเกิดว่าไม่ใช่รถ 4 wheel หรืออะไรเงี้ยเขาจะมีบริการเช่ารถมีคนขับพาขึ้นมา บางกะม่าราชบุรีจ้า